สวัสดีครับวันนี้จะมานะครับแนะนำนะครับเกี่ยวกับแนวข้อสอบหรือว่าวิธีการ การทำข้อสอบนะครับในรายวิชางานจักรยานยนต์เนาะ ซึ่งจะจัดการสอบในวันจันทร์ที่ สิบหก นะครับ โดยโดยจะชี้แจงดังนี้เนาะ การทดสอบเก็บคะแนนนะครับจะแบ่งออกเป็น สองตอนนะครับ หรือว่าสองข้อใหญ่นะครับโดยคำชี้แจงเนาะ นักศึกษานะครับจะต้องบริหารเวลาในการทำข้อสอบแต่ละวิชานะครับตามตารางที่ฝ่ายวิชาการกำหนดไว้ เขียนชื่อนะครับห้อง พร้อมรูปถ่ายนะครับข้อสอบที่ทำเสร็จแล้ว โดยผมจะทำอัลบั้มเนาะ ไว้ในกลุ่มของห้องนะครับ เอ ยู หนึ่งศูนย์สาม ภายในเวลา สี่โมงหรือว่า สิบหกนาฬิกานะครับจนถึง สี่โมงยี่สิบ หรือ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที หลังจากนั้นนะครับผมจะปิดอัลบั้มแล้วก็ ตรวจนะครับให้คะแนนหลังจาก สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปแสดงว่าหมดเวลาในการส่งนะครับท่านสามารถชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเหตุผลในการส่งช้าหรือว่าการขาดสอบได้ที่อาจารย์ที่ปรึกษา หากพบนะครับการทุจริตการส่งคำตอบนะครับให้เพื่อน แล้วทำนะครับหลังเวลา สิบหก จุด สองศูนย์ นะครับ จะถือว่ามีความผิดแล้วก็คะแนนเป็นศูนย์นะครับข้อสอบข้อที่หนึ่ง จะเป็นเรื่องเครื่องมือครับเครื่องมือที่ผมบอกไปนะครับในเนื้อหาก็คือมีอยู่สามประเภท เนาะประเภทที่หนึ่งคือเครื่องมือทั่วไปสองเครื่องมือพิเศษสามเครื่องมือวัด ให้นักศึกษานะครับเขียนชื่อเครื่องมือนะครับแล้วก็วิธีการใช้มาสิบชนิดนะครับประเภทละสิบชนิดรวมเป็นสามสิบชนิดเนาะ ลงในสมุดข้อที่สองนะครับ เป็นหลักการทำงานนะครับแล้วก็การถอดประกอบเนาะ เรื่องหลักการทำงานจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงหน้าที่ยี่สิบสามมีประมาณชิ้นชิ้นส่วนอยู่ประมาณสิบชิ้นนะครับแล้วก็อธิบายหลักการทำงานดูดอัดระเบิดคายอยู่ที่หน้ายี่สิบห้าและยี่สิบหก เนาะข้อนี้จะคะแนนเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากต้อง มีคำอธิบายแล้วก็ผมเพิ่มนะครับโบนัสสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองทำข้อสอบได้น้อยหรือมีคะแนนน้อยนะครับอีกห้าคะแนน เนาะเป็นชื่อชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่นักเรียนรู้จักนะครับ สิบถึงยี่สิบชนิดพอแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะครับขอบคุณครับ